สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดพี่น้องจ๋า สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ นี่ นั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน อันเฮ็ดพริกผงพริกเกลือมาหั้นนะ ใส่เกลือไอโอดีนมันก็เลยเป็นจั่งซี้เนาะ พี่เจมมีอันนี้ ทุกคนก็จะรู้ดีว่าอันนี้นี่มันเปรี้ยวมากเลยเนี่ย บลูเบอร์รี่ นี่ กล่องนี้จักบาทวะ ประมาณ 69 บาทนะ ทุกคนก็จะรู้ดีว่ามันเปรี้ยวมากเลย น้องจ๋า ก็เจ็บอันนี้ปะเนี่ย เจ็บตะตุ่ม หาแนวฮองกัน นั่งอันเสื่อนะ พี่น้องจ๋า เนี่ย แมวข้างหลัง อยู่ไสก็ไปอยู่นำแมวนี่ ส่วงดีขนาด บ่ทำงานวันเนี่ย หืม หันหลังใส่หมายความว่าจั่งใดเนี่ยฮะ ดังจิบๆ เจ็บๆ ขออภัย เพราะว่ามันส้มแฮงอีหลีนี่พี่น้อง คือเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวบ่มีคำสิว่า ส้มแฮง มุมเดิมนะคะ นั่งอยู่หน้าบ้าน หมากเหมาเนาะ ได้หมากเหมาเนาะ คือคัก คุณคะ เฮ็ดพริกเกลือแบบบ่ใส่น้ำตาลนะ มักแบบนี้ มีบักนาวส้มๆ มาจ้ำนะ แซ่บเนาะ บักนาวส้มๆ อะนะ บักนาวใหญ่อะนะ คำนี้เน้นๆ เน้นๆ คำนี้เน้นๆ นะคะ เน้นๆ คำใดบ่หลับตาเป็นไปบ่ได้ เพราะว่ามันส้มแฮงดี นี่ล่ะ ส่วงนอนบัดนี้ จั่งใดบัดนี้ ขวดน้ำหมดไปไว้ไส พักกินน้ำบางอย่างหั่น มันส้ม สุดท้าย ส้มลงทิพย์ แต่ก็ส่วง เฮ้ยจ้าพี่น้องจ้า ไปแล้วส้มแฮง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ พาหนึ่งส้มปะเจ้า ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปวิดีโอของ P'TEM นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับทุกคนที่กดเข้าชมคลิปวิดีโอแล้วก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์อะไรต่างๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราจะมาเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย